สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toirlab ครับวิดีโอนี้นะครับเป็น Rhino and Grasshopper Workflow 2 Roof นะครับ เป็น 03 Distorted Gable นะครับและวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ 2 ของ Distorted Gable นะครับ หลังจากที่วิดีโอที่แล้วนะครับ เราทำตัวจันทันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างแปกันต่อในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้เรามีตัว rafter นะครับ ตัวจันทันทั้งสองฝั่งละ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำตัวแปนะครับ แปเราก็ต้องไปเอาเส้น ขอบสองฝั่งนี้มาถูกป่ะครับ ขอบสองฝั่งนี้ คือ เริ่มจากตรงนี้เลยถูกป่ะครับ เป็น roof ที่เรา debrep ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจะ copy ชุดนี้มานะครับ ตัวฝั่ง อันนี้นะครับ เป็นอันแรก อีกอันหนึ่งเป็น นี่ แล้วก็ merge นะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อว่าเป็นตัว roof 1 edge นะครับ แล้วก็เราจะมาทำกับอันนี้ด้วยนะครับ ไอตัว surface ที่ 2 นะครับ surface ที่ 2 อันข้างบนนะครับคืออันนี้ แล้วก็อันข้างล่างคืออัน นี้ แล้วก็ เป็น roof edge roof 2 edge นะครับ ไปนะครับ เราก็จะมา divide นะครับถูกป่ะครับ แล้วก็เอาเลนส์มาก่อนนะครับ ทำเหมือนอันแรกครับ เราก็ดูว่าไหนยาวกว่ากันนะครับ ตอนนี้เราดูแล้ว อันนี้ 15นะครับ อันนี้ 15.9 อันนี้ 15.7 เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้มานะครับ เราเคยมีอยู่แล้วละ batten span นี่นะครับ ก็จะ copy มา ไว้ข้างล่างแล้ว นะครับอย่างนี้ แล้วก็อันไหนอ่ะแล้วก็เอาหารถูกป่ะครับ อันนี้ ลืมเลนส์นะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มไปที่เขานะครับ แล้วก็ใส่ curve เข้าไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้ point ละนะครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้างเส้น คือจริงๆ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้อง merge ก็ได้ หรือว่าเราจะ merge ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม merge ไป ว่าอันนี้เราไม่ได้ merge ถูกป่ะครับ อันนี้ผมจะ merge ดูแล้วถ้าเกิดเรา merge เนี่ยจะทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะสร้างลายถูกป่ะครับ แต่ว่าเนื่องจากอันนี้มันเป็นเราจะสร้างเส้นนะครับ เราจะใช้ p line แทน เราปิดไปก่อน จิ้มเข้าไปนะครับปุ๊บเนี่ยจะได้เส้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ flip matrix นะครับแต่จะเห็นว่าไอตัวเนี่ยครับ ตัว list ตรงนี้มันไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง reverse แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้จุดมันอยู่ในเนี่ยครับอยู่ใน component อันเดียวเป็น data structure นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจัดการตรงที่เส้นแทนนะครับ จะ flip curve ตรงนี้แทนปึ๊บนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปได้นะครับ ได้ละ เนื่องจากหลังคาของเรามีองศาไม่เท่ากันตลอดทั้งพื้นนะครับ ถ้าเกิดเราวางแปตามองศาของตัวจันทันทั้งหมดนะครับ มันก็จะทำให้แปของเรานะครับ บิดไปตามองศาของทั้งจันทันและหลังคา ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาใช้ตัวองศาของหลังคาตรงกลางนะครับ มาใช้ในการวางแปนะครับผม นี่จะเป็น batten curve นะครับ batten curve 1แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราจะหาจุดตรงกลางนะครับก็ใช้นี้นะครับ แล้วก็เราจะจุดนี้นะครับ project ลงไปบน surface อันแรกของเราถูกป่ะครับเพราะฉะนั้น surface แรกอันนี้ก๊อปมาแล้วเพื่อเราจะหาตัว plane ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็นะครับไปที่ surface นะครับ ตัวนี้ surface closest point นะครับ point surface ผมมีพาราหน่อยนะแล้วเราจะเอาตัว UV point ตรงนี้นะครับ มา evaluate surface นะครับ evaluate surface point ตัวนี้ แล้วก็ surface ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะครับเป็น plane frame นะครับเราลองใช้ดู frame ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเราใช้ได้ไหมเป็นแนวนอนอย่างนี้ถูกป่ะครับ ส่วนอันนี้ normal สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับ เราอยากได้เป็น plane ที่เป็นแนวนี้แทนนะเป็นแนวเนี้ยที่มันไปแนวเดียวกับตัว curve ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับนิดนึง โดยที่เราจะเอา plane ตรงนี้แหละมานะครับ แล้วเราจะเป็น D plane นะครับ หรือเราดูวิธีการสร้างอันอื่นก็ได้นะครับ ไปที่ plane ตัวเรามีเวกเตอร์นะครับมันมี plane normal นะครับเราอาจจะใช้ plane normal ตัวนี้ก็ได้ เนื่องจากเรามี u direction v direction นะครับ เราก็ลองดู origin นะครับ ก็คือ point ถูกป่ะครับ point แกน z นะครับ แกน z เราอาจจะใช้ตัวลองเป็นนี้ได้ไหมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น v ล่ะ v ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ normal ซึ่ง normal ก็คือไอตัว frame ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ค่อย work นะครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ไม่ work อาจจะเป็นตัวอื่น ลองดูได้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็แค่เนี่ยครับใช้วิธีนี้แล้วก็ con plane อันใหม่นะครับ origin ก็คือตัวเดิมนะครับ แกน x นะครับขอเปิดตัวนี้หนึ่ง อันนี้ปิดไปก่อนเราอยากได้แกน x เป็น normal สมมติเราจิ้ม normal ไป แกน y เป็นแกน y สมมติใช่ไหมเอ่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นแกน z อันนี้ไม่มีขึ้นมาเป็นแกน x อันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้ มา normal นี่ถูกแล้ว แล้วก็เป็นนี้เป็น y อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็ origin เป็นนี้โอเค ตามนี้เลยนะครับ สร้าง plane ขึ้นมาใหม่เพื่อมานี้ เสร็จแล้วนะครับ เรามี curve อยู่ถูกป่ะครับ แล้วก็ offset ใช้ตัวเป็นตัว plug in ไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ curve นะครับ plane ลงข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ distance นะครับ เป็น button depth นะครับโอเคตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดบอกว่าอยากให้มันขึ้นข้างบนแทนนะครับ เราก็เป็นค่า negative นะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้ลงไปข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็เราอาจจะ แต่เหมือนเดิมนะครับเราอาจจะอย่างนี้ไปก่อนนั่น อย่างนี้แบบเราจะสร้างเป็น surface เลยก็ได้ครับเป็น boundary surface นะครับ แล้วก็ใช้ตัว offset นะครับ surface ไปเลย นะครับ ส่วน distance เนี่ยส่วนว่าที่ให้เป็น depth กับตัวความกว้างมันเท่ากันแล้วกัน เพราะฉะนั้นผมจะมีหาร2นะครับ แล้วก็นะครับ distance นี้ระบบไซส์ให้เป็น negative นะครับใส่เข้าไป แล้วก็เป็นอันนี้คือ เป็น button depth นะครับเอ้ย button roof 1นะครับ อย่างนี้ถ้าเกิด เราจะจูนเพิ่มนิดนึงนะครับ ตรงที่ ไอ้ตรงนี้เราไม่อยากได้สุดท้ายบนนี้ถูกป่ะครับ เราไม่อยากได้อันสุดท้ายบนนี้ เราอาจจะ เนี่ยครับ ตัว curve ตรงเนี้ยตำแหน่ง curve ตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้อง ลดลงนะครับ ขยับนิดนึง เราสามารถขยับโดยตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับ เราอาจจะขยับโดยที่ นี่ครับ ว่าเราอาจจะทำให้ curve นี้สั้นลงนะครับ ก็คือ อาจจะเราจะใช้ตรงวิธีการ shatter นะครับ หรือว่าถ้าเราจะลอง2แบบแล้วกัน extend นะครับ ใช้ extend curve กับตัว shatter เราจะลอง extend ก่อนนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันใส่ค่าเป็นลบได้นะครับสมมติ 1.0 ปุ๊บ แล้วก็เป็น negative นะครับ นี่ครับ ก็คือ curve ทั้งสองอันจะสั้นลงเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปดู ปุ๊บ เหมือนมี error เกิดขึ้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากมันสร้าง surface ได้ไม่ครบทุกอันนะครับ ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีโดยที่ไม่ใช้ plugin ก็แล้วกันนะครับ เราจะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันเกิด error ตรงนี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ใช้วิธีนี้เลยแล้วกัน เราจะเป็น offset ธรรมดาแทนนะครับ curve plane นะครับ distance curve ของเราคือ curve ตัวนี้นะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็โอเคถูกต้องนะครับ แล้วก็ merge นะครับ Simplify นะ โอเค แล้วก็ loft นะครับ แล้วก็ offset surface ตรงนี้นะ โอเค นะครับเราก็จะได้ตัวแปรที่มันขยับเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับ เราก็ไปปรับค่าตรงนี้นะครับ ว่าจะให้เข้าไปเท่าไหร่ แต่นิดนึงนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันขยับเท่ากัน อันนี้ก็คือเมตรหนึ่งนี้คือเมตรหนึ่งครับ มันไม่ได้เป็นพาราเมตริกเท่าไหร่ครับสมมติว่า ถ้าเกิดฝั่งนี้นะครับ มันยาวกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเยอะๆมากๆนะครับอย่างเช่นเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ตัวระยะตรงนี้มันก็จะดูน้อยกว่าตรงนี้มากนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันขยับเป็นพาราเมตริกนะครับ ตัวนี้มันอาจจะต้องไม่ใช่ใช้ตัวนะครับ extend curve ละอาจจะต้องใช้ตัว shatter นะคือตัวนี้ จิ้ม curve เข้าไปนะครับ ผมรีพารานิดนึง แล้วก็อาจจะเป็น 0.100 นะครับ กับตัว 0.900 น้อยกว่า 1 นะครับ เพื่อ แล้วก็อันนี้นะครับ จิ้ม merge เข้าด้วยกัน แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะเพื่อให้เหลือ segment แล้วก็ this item ตรงกลางขึ้นมานะครับ เป็น อันนี้คือเส้นตรงกลางนะครับเราจิ้มเข้าไปที่ curve แทน แล้วตรงนี้นะครับเราก็จะปรับ ซึ่งมันก็จะปรับตรงนี้เป็นพารามิเตอร์นะครับ ตัวนี้คือจะเล็กหน่อย แล้วตรงนี้ก็คือจะใหญ่หน่อย ก็คือ เลือกตาม ความเหมาะสมนะครับ ก็คือตรงนี้จะเล็กหน่อยตรงนี้จะใหญ่หน่อยนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือได้ตัวแปนะครับ ซึ่งแปของเราเนี่ย ก็จะ ตั้งฉากกับตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับ ส่วนซ้ายขวาเนี่ยก็อาจจะมีการกินกันบ้างนะครับ ตามสภาพนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ไปจน ตัดตรงนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะ extend ตรงนี้นะครับ button ออกไปให้ไกลนิดนึง แล้วก็เราจะใช้ขอบตรงนี้เป็นการตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปนิดนึง ตรงที่ไปที่เส้น curve edge ตรงนี้ถูกป่ะครับ นะครับ แล้วเราก็จะ สร้าง plane นะครับ แล้วเราก็ move นะครับ แล้วก็ vector plane line plane นะครับ point อันนี้ก็คือเป็น plane 2อันละนะครับเราตั้งชื่อ plane Button cut นะครับ plane 1แล้วก็นะครับเราก็จะ extend ตัว curve button curve นะครับคือตัวนี้ถูกป่ะครับ เราจะ extend ไป ซึ่ง extend ตัวนี้เราก็คือแค่ให้มันยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นสักเหมือนเดิมครับ1กับ1แล้วก็จิ้มเข้าไปนะ เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ มา cut ซึ่งตรงนี้มันต้อง cut หลังจากที่ เราสร้างความหนาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัว intersect physical ไม่ใช่นี่ครับ web plane ก่อนนะครับ web โอเค plane นะครับโอเค ซึ่งเราก็ได้ curve ถูกป่ะครับ โดยแบ่ง simplify โดยที่ แต่ละอันมันจะแต่ละเดี๋ยวดู data นิดนึงครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดเรา shift ผ่านนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น n เท่ากับ2 curve ที่เราจะเอามาใช้ตัดแปนะครับ โดยที่ curve 1จะอยู่ฝั่งหนึ่ง curve อีก curve หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง shift path นะครับ เพื่อให้แต่ละ list นะครับ มันมี n เท่ากับ 2 ก็คือเป็น curve 2 อันนะครับ แล้วเราจะเอา curve นี้นะครับ มาตัดตัว ไอตัวนี้นะครับ ก็ไปที่ intersect นะครับ แล้วก็ web split multiple นะครับ ชุบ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  นะครับแล้วก็จะเป็น n เท่ากับ 3 แล้วก็ list item อันที่เราต้องการออกมา นี้0น้อยกว่า 2 นะครับ ก็คือนี้นะครับ แล้วเราก็ cap hole แล้วก็จะได้เป็นตัว button นะครับแบบ ที่เราปิดไป ซึ่งก็คือจะโดนตัดนะครับโดนตัดละ ซึ่ง ตอนนี้ตัวจันทานมันเลยออกมาครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะเซตเข้าไปนิดนึงก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็ ต้องไปแก้ตรงนี้ครับ ซึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าบางคนอาจจะแก้บางคนก็ เนี่ยครับ ตรงนี้อาจจะต้อง เซตเข้าไปนิดนึงไม่ใช่เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นตัว ที่จะมาตั้งแต่แรกคือเส้นเนี้ยครับ จุดเนี้ยครับ อาจจะต้องให้ขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่แก้แล้วกันทำตามนี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือทำเหมือนกันนะผมจะ copy ชุดนี้ไป นะครับ แล้วลองดูแก้กันยังไงนะครับ curve อันนี้นะครับเอาจะอันนี้มาจิ้มถูกป่ะครับ ขอ disable ตรงนี้ครับ มันช้านะครับ แล้วก็จะตรงนี้มาใช้ถูกป่ะ แล้วก็อันนี้คือ curve เอา อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับมันอยู่ข้างล่างโอเคอัน นี้ถูกแล้วนะครับ อันนี้เป็น roof 2 edge นะครับปึ๊บปึ๊บ เราจะเอาตัว นี้นะครับลองดู อันนี้จำนวนก็ดูคล้ายๆใกล้เคียงกันนะครับ หรือวันไหนอันนี้คือ length 12นะครับและอันนี้ถ้าเป็นนี้เป็น 13เอาใช้ 13ละกัน นะครับอันนี้จะน้อยหน่อยเดี๋ยวจะเยอะขึ้นหน่อยอะไรครับจุด ประมาณนี้ 0.05 ก็ได้แล้วก็จุด95ปึ๊บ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 นี่นะครับ extend แล้ว แล้วก็ enable ที่เหลือนะครับ ปึ๊บ นะครับถูกต้องแล้วนะ นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงตัว surface อันนี้นะครับ surface 1มันเป็น surface 1นะครับนี่ต้องเป็น surface 2นะครับดูเนื่องจากตัว button ของเราเอียงแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเอา surface 2 มาจิ้มตรงนี้นะครับ surface 2 ของเราคือตัวนี้ถูกป่ะครับ ใช่ผมมาจิ้ม ปึ๊บ นะครับ ก็ตามนี้แหละครับเนื่องจากมันอันนี้อาจจะบิดเยอะนะครับ ผมไปใช้ตรงกลางมันก็เลยไม่ได้โชว์ว่ามันบิด ผมไปใช้ตรงกลางมันเลย มันจะแตะตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็อาจจะไปบิดตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ หรือใครบอกว่าจะต้องแบ่งเป็นตอนๆตามแปรอะไรก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะทำให้คร่าวๆให้ดู นะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น brep สุดท้ายนะก็จะได้เป็นตัว brep ของแปรอีกฝั่งหนึ่ง ดูเหมือนจะยาวใช่ไหมครับ ก็ยาวจริงแหละครับ แล้วก็ต่อไปนะครับวิดีโอ ท้ายนะครับ ของอันนี้เราจะ มารวบไอ้พวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลยโดยใช้ตัว โดเมนของ Surface ในการสร้างพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ